ของไตใหญ่ป่ะ
อ่า
เรียกว่าอะไรอ่ะ
ข้าวซอยน้อย
ข้าวซอยน้อย
อ่า ลองดูไหมคะ
มันเป็นยังไงอะเนี่ย อาหารไตใหญ่
เอออาหารไทยใหญ่
อืม มันใส่อะไรครับ
ใส่พริกใส่แบบเนี้ย
อ๋อ
เออน้ำสลด แล้วแต่ชอบไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้
อ๋อข้าวซอยน้อย
ข้าวซอยน้อยข้าวซอยน้อย
อ๋อ ภาษาไทยใหญ่เขาว่าอะไร
เออข้าวผัดไทยใหญ่ละข้าวซอยน้อยเนี่ย
ข้าวซอยน้อยอ๋อ
อ่า
แป้งอะไรครับเนี่ย
แป้งข้าวเจ้าค่ะ
อันเท่าไหร่ครับเนี่ย
อัน ก็ใส่ทุกอย่างนี่อันสามสิบบาทไข่ใส่แครอทใส่มันมีหลายอย่าง
อ๋อ
อ่าจะใส่หลายอย่างก็สามสิบ
เอาอันหนึ่ง
เอาอันหนึ่งไล่
ไม่ไม่ใส่ชูรสนะชู
ไล่ค่ะ
ชูรสน้ำตาลเกลือไม่ใส่
อ๋อไล่ก็ได้ได้ไม่ชอบนะ ไม่ชอบใส่
อืม
ใส่ไข่ใส่ฮอทดอกเนาะใส่ผัก
อ๋อ เพิ่งเคยเห็นเนี่ย
ไม่เคยเห็นนะ
ฝั่งไทยไม่เห็นมี
เอ๊ะ
นี่อาหารจากเมืองอะไรครับเนี่ย
เอ๊ะอาหาร ไทยใหญ่นี่อาหารพื้นเมืองอะ
อาหารเมืองไหน
เออ น้ำตาลไม่เอา
อ่าเกลือไม่เอา
เกลือไม่เอาพริกเอาไหมคะ
ได้ได้ นี่กระเทียมเนาะนี่อะไรถั่วเน่า
นี่ถั่วเน่า ไม่ใส่นิดหน่อยใส่เยอะ
อ่าได้ได้
กินได้อยู่
อันนี้อะไร
อันนี้พริกโค
พริกขั่ว
อ่า
อืม
เอาซีอิ๊วใส่นะ
ได้ได้ อ๋อพอละ
พอแล้ว น้ำมะนาวใส่ไหมคะ
ได้ได้
เดี๋ยวใส่ไข่แล้วก็ใส่ใส่ทุกอย่างนะคะ
อืม
ผักใส่ไหมคะ
ได้ฮะ โทษโทษโทษ
ไม่เป็นไร
ถ้าอร่อยภาษาไทยใหญ่ว่าอะไรอ่ะ
หวาน
หวานอ่ากินหวาน
กินหวาน
อืม อยู่ดีกินหวาน
เอออยู่ที่กินหวาน
เอออยู่ดีกินหวาน
ใช่ละแม่นละ ไม่เคยมาผังนี่บ่อยค่ะ
อ๋อไม่บ่อย
อ่า
นี่เป็นคนที่ไหนครับ
นี่คนเชียงตุงค่ะ
อ๋อเชียงตุง
อ่า
ไกลจากนี่ไหม
ไกล
อ่านั่งรถไปกี่ชั่วโมง
สามชั่วโมง
สามชั่วโมง
อ่าเอาทุกอย่างไหมคะผัก
ได้ได้ ใส่ไปตอนนี้เลยนะ
ขายอีหยัง
ซอยน้อย
ข้าวซอยน้อย เออแย่ เนี่ยเอาคนนี้แหละเป็นแผ่นเป็นแผ่น อย่างเงี้ย
เอาตะกีบกีบเอาเหรอตัดไหมคะ
อ่าตะเกียบ
ตัดไหม ตัดไม่ตัด
อ่าครับ ข้าวซอยน้อย
ซอยน้อย
ก็ หลังจากนึ่งอยู่ห้านาทีก็เสร็จแล้วนะครับ มาชิมกันนะครับในบรรยากาศข้างถนนอยู่ที่ ท่าขี้เหล็กครับพม่า เป็นอาหารไทยใหญ่นะครับเรียก อ่าข้าวซอยน้อย นะฮะข้าวซอยน้อย ข้าวซอยนี่ภาษาพม่าเขาก็ไปใช้กับคำว่าก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันนะ ผมว่าเขามาจากอาหารไทยใหญ่เนี่ยฮะรัฐฉาน นะฮะ ครับ เป็นเหมือนกับยังไงดีพิซซ่านึ่ง เหมือนพิซซ่านึ่งฮะ มีใส่ไข่นะฮะใส่แป้งข้าวเจ้าก็มี ไส้กรอกฝานลงไปมีผักนะมีผักบุ้งผักต่างๆนะฮะ ก็ใส่เครื่องต่างๆลงไปเดี๋ยวลองชิมดูรสชาติจะเป็นยังไง คนทำเขาบอกเป็นคนเชียงตุงนะฮะ อืมครับนั่งทาน รสชาติก็ แปลกดีครับเหมือนกับ เครื่องแกงนะฮะเครื่องแกงใส่ไข่แล้วก็ไปราดบนแป้งนะฮะมีผัก มี อืม เหมือนพิซซ่านึ่งนะถ้าเรียกอย่างนั้นนะแต่ไม่มีชีสนะ ผมว่ามา ใครมาเที่ยวเชียงตุงหรือว่ามาท่าขี้เหล็กนะฮะก็ลองอาหารไทยใหญ่นะฮะขนาดแท้ดั้งเดิมนะครับ ข้าวซอยน้อยนะครับก็ลองทานดูครับสามสิบบาทนะครับชิ้นนี้ ก็กินอิ่มทีเดียว